เพิ่งเลิกงานตอน 5 โมงครึ่ง อันนี้ก็เวลา 18.30 นะครับ อยู่ตรงตลาดบ้านฉางนะครับ ถ่ายให้เห็นภาพวิวนะครับ กำลังจะเดินข้ามไป บรรยากาศที่บ้านฉาง ตลาดกลางบ้านฉาง โอเค ให้เห็นบรรยากาศร้านของกิน ดูคนนะครับ นี่เลย ตลาดบ้านฉาง เดินดูของกิน ให้เห็นสภาพ นี่เลย ให้เห็นสถานที่ มีดนตรีให้เล่น อันนี้ก็จะมาร้านขายอาหารอีสานนะครับ เดี๋ยวมาสั่งก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เลย โอเค ให้เห็นภาพร้าน นี่เลย มาร้านนี้เลย ร้านอีสานลาบก้อย แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวสั่งกับข้าวก่อน